บารมีกลั่น
สำหรับพิธีทอดกฐินธรรมชัยเพื่อสร้างอาคาร
บันดาลผล
หนึ่งร้อยสิบห้า ปี คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง เพื่อเป็นที่พักอบรมและหล่อหลอมอาสาสมัคร ให้เป็นยอดขุนพลแก้วแห่งกองทัพธรรม ในการเผยแผ่และขับเคลื่อนงานพระพุทธศาสนา วิชชาธรรมกายไปทั่วโลก โดยในปีนี้วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี ได้จัดพิธีทอดกฐินขึ้นเมื่อวันที่ ห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยริ้วขบวนของคณะเจ้าภาพผู้มีบุญ และคณะประธานกฐิน ได้อัญเชิญผ้าไตรกฐิน ด้วยความปิติเบิกบาน และเลื่อมใสในบุญค่ะ ซึ่งทุกย่างก้าวของท่านเจ้าภาพผู้มีบุญที่อัญเชิญผ้าไตร ล้วนเต็มเปี่ยมไปด้วยความสง่างาม ทุกท่านเห็นถึงความสำคัญของการทอดกฐิน เพราะเป็นมหากาลทาน หนึ่งปีมีเพียงครั้งเดียว สำหรับประธานกฐินธรรมชัยเพื่อสร้างอาคาร หนึ่งร้อยสิบห้า ปี คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ได้แก่ กัลยาณมิตรปิยนันท์ และกัลยาณมิตรชุติมนต์บุญสูง โดยได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อทัตตชีโว เป็นประธานสงฆ์ พร้อมคณะสงฆ์ได้ร่วมประกอบพิธีกรรม โดยก่อนที่จะประกอบพิธีทอดกฐิน ทุกท่านได้ร่วมกันปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นกายใจให้บริสุทธิ์หยุดนิ่ง เพื่อเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่จากการทอดกฐิน ตามเสียงหลวงพ่อธรรมชโย จากนั้นกัลยาณมิตรปิยนันท์และกัลยาณมิตรชุติมนต์บุญสูง เป็นประธานนำกล่าวคำถวายผ้ากฐิน พร้อมทั้งได้น้อมนำผ้ากฐินถวายแด่ผู้แทนคณะสงฆ์ โดยมีพระครูสังฆรักษ์รังสฤษดิ์ อิทธิจินตโก เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย กล่าวพระเดียงสงฆ์ ส่วนทางด้านพระมหาวีรวัฒน์วีรวัฒโก ปริญญาธรรมเก้าประโยค ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย กล่าวอปโลกกฐิน
สูง และ
โดยผ้ากฐินทานคณะสงฆ์พิจารณาเห็นสมควรแก่
กัลยาณมิตรชุติมนต์บุญสุขรูปใด
พระครูสมุธานินปุญญนันโท
ผ้ากฐินทานนี้
ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย ผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาเยาวชนโลก
ผู้มีสติปัญญาสามารถ
เป็นผู้รับผ้ากฐินในปีนี้
อาจ
และในโอกาสนี้หลวงพ่อทัตตชีโวได้อ่านโอวาท โดยมีใจความตอนหนึ่งว่า ไม่ว่าใครจะมีทรัพย์น้อยหรือทรัพย์มาก ล้วนหามาด้วยความยากลำบากกันทั้งสิ้น เราต้องทำใจใสๆ แล้วก็ต้องปลื้มกับบุญที่เราได้ร่วมกันทำ วันนี้เป็นวันที่เราได้มาทอดกฐิน บุญก็จะเกิดขึ้นต่อไปอีกเจ็ดวัน ในเมืองมนุษย์นับจากวันนี้ ถ้าเรานึกบุญบ่อยๆ บุญก็จะเกิดขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเจ็ดวันนี้เราต้องรักษาใจให้ใสๆ ให้ใจเราละเอียด ให้ใจเราบริสุทธิ์ ให้มีความปลื้มในมหาทานบารมี
นอนยืนเดิน
บุญจะเกิด
ให้เห็นชัดใส
บุญจะได้เกิดขึ้นต่อเนื่องกับเราตลอดเลย
แจ่ม ตลอดเวลาเลยนะลูก
บุญกฐินเป็นบุญกาลทานนะคะหนึ่งปีทำได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมีช่วงระยะเวลาอันจำกัด และบุญนี้เป็นบุญใหญ่ค่ะ ซึ่งสำหรับตัวเองแล้วเนี่ยจะไม่พลาดเลยในบุญกฐิน ปีไหนมีมากทำมากค่ะ ปีไหนมีน้อยทำน้อยค่ะ แต่ว่าเราก็ทำอย่างสม่ำเสมอต่อเนื่อง เพราะว่าบุญนี้ทำไปแล้วก็เป็นบุญของเราเองนะคะ แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าไม่เคยจนจากการทำบุญเลยดังนั้นบุญในแต่ละปีที่หลวงพ่อให้มาเนี่ยคือ ตั้งใจทำทำแบบสุดชีวิตเลย แล้วก็พบว่าชีวิตเราก็ดีขึ้น ก็มีทางมาแห่งทรัพย์เป็นอัศจรรย์จริงๆ สิ่งที่เราได้ทำไปเนี่ยมันเกินควรเกินคาด กลับมามากกว่าสิ่งที่เราได้ทำบุญไปซะด้วยซ้ำนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยให้เราเชื่อมั่นในบุญที่เราได้ทำโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นบุญที่หลวงพ่อได้คัดสรรมาให้กับลูกๆแล้ว ให้เราได้มั่นใจตรงนี้ แล้วก็ทำอย่างสุดชีวิตทำอย่างสุดใจ ผลที่ได้กลับมานั้นเป็นอานิสงส์ที่เกินควรเกินคาด ให้เรามั่นใจในบุญตรงนี้ค่ะ บุญกฐินต้องทำทุกปี
มีความปลื้มใจมากเลยค่ะที่ได้มาทอดกฐินสามัคคีนะคะที่วัดพระธรรมกายนะคะเพราะว่าหนึ่งปีมีเพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะคะคือสาธุชนทุกๆคนนะคะก็ตั้งใจแล้วก็ รอคอยในวันนี้นะคะใจจดใจจ่อเพราะว่า เรารักษาศีลปฏิบัติธรรมแล้วก็ทำความดีมาตลอดสามเดือนนะคะในช่วงเข้าพรรษาพอออกพรรษาปุ๊บเนี่ยทุกคนถ้าเป็นพุทธศาสนิกชนนะคะก็จะมีความตั้งใจรอคอยที่จะทำบุญใหญ่นี้นะคะเพราะว่า เป็นบุญที่เป็นกาลทานนะคะบุญกฐินเนี้ยเป็นบุญที่เปลี่ยนชีวิตนะคะจากที่เราเนี่ย ทำมาหากินลำบากนะคะพอเรามาทอดกฐินเนี่ยเราก็จะมีการทำมาหากินที่ง่ายขึ้นคล่องขึ้นแล้วก็ทรัพย์ที่ได้มาเนี่ยก็มาได้โดยง่ายนะคะก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้มาทอดกฐินกันนะคะทุกๆปีเลยตั้งใจนะคะหนึ่งปีมีเพียงครั้งเดียวค่ะ
สำหรับงานบุญกฐินในวันนี้ ซึ่งเรียกได้ว่าพวกเราก็ปลาบปลื้มใจเป็นอย่างยิ่งค่ะที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ พวกเราได้ร่วมกันบอกบุญกฐินนะคะ กับเพื่อนๆ และก็เพื่อนพี่น้องญาติมิตรค่ะ ซึ่งกว่าจะได้มาในวันนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าผ่านอะไรมาหลายอย่างทีเดียวค่ะ และในวันนี้เราได้มาพร้อมกับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ค่ะ ได้ชักชวนกันมานะคะ มาร่วมสั่งสมบุญกันในวันนี้ค่ะ
กว่าได้มาเหมือนกับที่น้องได้บอกนะคะ พวกเราก็ต้องลงมือลงแรงกันเยอะ ไม่ว่าจะบอกบุญออนไลน์ หรือว่าจะบอกบุญตัวต่อตัว โดยการไปเดินบอกบุญที่ตลาดต่างๆ เราได้เป็นสะพานบุญให้กับเพื่อนๆทุกคน รวมถึงพี่น้องอีกทุกๆคนด้วย เราได้เป็นตัวแทนของพวกเขา มันไม่มีอะไรที่น่าปลื้มไปมากกว่านี้อีกแล้วค่ะ
ปัจจัยนะคะที่ทุกท่านได้มีโอกาสได้ร่วมบุญมากับทางน้องๆชมรมพุทธหรือว่า ท่านได้สั่งสมไม่ว่าจะเป็นวัดอื่นๆนะคะก็คือปัจจัยกฐินเหล่านี้ค่ะก็จะนำไปพัฒนานะคะวัดนะคะให้มีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะคะเพื่อจะเป็นสถานที่ที่ให้ทุกคนได้มาทำกิจกรรมดีๆร่วมกันนะคะเป็นการสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาให้ยาวนานยิ่งขึ้นค่ะไม่ได้มองแค่ในเรื่องของการที่เรามาร่วมบุญพัฒนาแค่วัดใช่ไหมคะแต่ว่ามัน สามารถมองในเรื่องของถ้าหากพระพุทธศาสนาค่ะมีความเข้มแข็งมีความแข็งแกร่งนะคะทั้ง ประชาชนทุกท่านนะคะไม่ว่าจะเป็นชายหญิงหรือว่าอายุเท่าไหร่อะค่ะแล้วเราสามารถจะส่งต่อ พระพุทธศาสนาค่ะจากรุ่นพวกหนูใช่ไหมคะยังสามารถส่งต่อเยาวชนรุ่นใหม่ต่อๆไปได้ค่ะให้มีโอกาสได้มาสัมผัสพระพุทธศาสนาค่ะ